สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอตออนไลน์นะครับกับทางด้านแอปหมากฮอตขั้นเทพนะครับ วันนี้มาพบกับแนวทาง3ตัวเรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราวนมาเล่น3ตัวเรียง เพื่อเป็นพื้นฐานให้กับผู้ที่สนใจนะครับ3ตัวเรียง standard นะครับแบบนี้เลยนะครับ โอ้เจอพุ่งหัวนะครับ <coughs> เจอพุ่งหัว ขึ้นมานี่ ขึ้นไป เจอพุ่งหัวพุ่งหัว มานี่ ต่อเข้าไปครับ ขึ้นมา รอสักครู่นะครับ รอสักครู่สักครู่ เหมือนจะ บีบกินฟรีตัวนี้ดีกว่า ตัวหมายเลข14นะครับ ตะล่อมกินฟรีตัวนี้ก่อน แต่เขาคงไม่ให้ง่ายๆนะครับ อาจจะเดิน26อู้มาแล้ว ถ้ากินตัวนี้เขาคงเดิน27 24ไม่ดี ไม่ดีเรากันก่อน กันเขาเดิน27 24หมดแล้วครับ งานนี้ บีบเรา ถ้าเราเดิน6ไป10เขาจะเดินตัวไหน โอ้เขาเข้าฮอต13มา9เลย อ๋อเขาให้กินฟรีเลยเขา13มา9โอ้ไม่ดีไม่ดีนะครับ ไม่ดีเลย ไม่ได้ไม่ได้ ไปนี่ก่อน เขาปล่อยให้เรากินทิ้งไปเฉยๆซึ่ง ถ้าไปทางหมายเลข17 21มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเรานะครับ เพราะมันเข้ามุม เขาทะลุเข้าฮอตเลย ถ้าเราเดิน6ไป10 มีเส้นให้กินฟรี ถ้ากินไปนี่เขาคงต่อ2 26 23เรากินปิดดีกว่าปิดการต่อ2เขาโสยแล้วงานนี้ไปเข้าฮอตอย่างเดียวครับ เขาต้องเข้ากินตัวนี้อยู่แล้วนะครับเล็งไว้แล้วไป อ้าว มานี่ ไม่รอดนะครับโดนร่ม ไม่รอดไม่รอดโดนร่ม เรียบร้อยครับ โอเคร่มสวยๆ มาตรฐานขี่โกง <laughs> ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป เหมาะสมสำหรับเอาไว้รับกองโจรโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ บีบไปเลย บีบไป ขึ้นมานี่ก็เข้าทางครับจี้ไปเลย นี่ยก30 25ธรรมชาติอยู่แล้วเนาะเตรียมยิง2ถ้าเผลอเดิน5มา9ก็ยิง2 18 15นั่นแหละครับเรียบร้อยเลยครับคู่แข่งไม่ได้คำนวณตัวนี้ไว้นะครับ เนี่ยครับ ได้เปรียบนะครับ2แลก1ใครก็เอาอยู่แล้ว <coughs> 2แลก1ใครก็เอา มานี่ ไปนี่ ก็น่าจะไปนี่แหละดีที่สุดแล้ว เอาละครับบีบเข้ามา ต่อดันสูง ต่อดันสูง ถ้า20มา24ก็คงโดนบีบกินฟรีอันนี้ก็ปิดทางไว้ ไม่ให้ลง เหลือตัวเดินคือเอาต่อออกนะครับ เราไปเข้าฮอตเลยดีกว่า เขายังเข้าไม่ได้อยู่ เขายังเข้ายากๆ ไป ปล่อยเลยไม่เป็นไรครับบี้ ให้เข้าฮอตแล้วฆ่าฮอตซะ ถ้าเขาเข้าปุ๊บก็ฆ่า เรียบร้อยครับ จบข่าว มาพี่ โอเค <coughs> โอเคครับ คู่ที่2กระดานที่1เราได้เดินก่อนบ้าง มาตรฐานขี่โก่งเหมือนเดิมนะครับขึ้นไป ขึ้นไป ถ้าขึ้นไปนี้ก็จะเป็นสกายแล็บนะครับเดี๋ยวเรามานี่นะครับ ถ้า10 15เราจะเป็นพุ่งหัว18 14ทันทีนะครับ เราเตรียมพุ่งหัวนะครับไป เตรียมพุ่งหัวสำหรับแต้มนี้นะครับ <coughs> 2 มา 7ถ้าเดินไปนี่ก็จะโดนต่อผมมักขึ้นตัวนี้นะครับขึ้นตัวยาก 30 26ยากสำหรับผู้เล่น <laughs> ไม่ใช่ยากสำหรับคู่แข่งนะยากสำหรับผู้เอาไปเล่นนะครับ <laughs> ตัวยากไม่ใช่คู่แข่งยากนะคู่แข่งไม่ได้ยากเลยแต่เราอะยากครับ ยากสำหรับเรา <laughs> ขึ้นไป ถ้าเดิน12 16โดน3ต่อเห็นไหมครับ เห็นไหมแต้มนี้ถ้าเดิน12 16หรือเดิน11 16ก็โดน12 16เราจะเดิน14ไป10แล้วก็เดิน23 19นะครับ ถ้าเขาเดิน12 16แต้มนี้ <coughs> เตรียมพร้อมกิน3นั่นแหละมาแล้ว โฉบไปทางโน้น ขึ้นไป รอสักครู่นะครับคู่แข่งกำลังคิดอยู่ น่าจะเดิน11 15ดีที่สุดอ้าวไม่ใช่เว้ย ไม่เดินนะครับต่อไว้ดีกว่าเดี๋ยวทะลุเข้าฮอตเป็นเรื่องอีก เป็นเรื่องเป็นราว มานี่ ไปนี่ แต้มนี้ยากนะครับ ยากสมชื่อ ยากสำหรับฝั่งตัวเอง แต่เขาเดินสบาย เขาก็กังวลตัวหมายเลข14ของผม ผมก็กังวล โอ้โดน3ต่อชิบหายครับ <laughs> โอ้ย อันนี้ ถ้ากินไป15ยิ่งเละเลย โอ้ ตายตายตายพลาดอย่างหนักเลยครับ กระดานนี้ ไปนี่ โอ้จบกันครับ จบกัน กระดานนี้แพ้ครับ เละ โอ้ยแพ้เลยดีกว่า ขี้เกียจเดิน กดแพ้ไปนะครับ ไม่ว่ากัน <coughs> มานี่ ขึ้นไป ไม่ได้เรื่องเลยครับ แต้มเมื่อกี้ไม่ได้เรื่องจริงนะ อย่าเอาไปเด็ดขาดนะครับ พลาดอย่างหนัก มาตรฐานขี่โกง พุ่งหัวนะครับ เมื่อกี้นี่เป็นพุ่งหัวเนาะ พุ่งหัวแล้วเลือกเล่นตัวยากยากซะด้วยนะครับ ยากจนแพ้เลย <coughs> ยากจนตัวเองแพ้ 27 23 เป็นแต้มที่ไม่ดีนะ ขึ้น24มา20นี่เป็นแต้มที่ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินอีปุ้มหรือเดินมาตรฐานเป็นแต้มที่ไม่ดีนะครับ แต้มที่ไม่ดี <coughs> ไปต่อ24 19นั่นแหละครับ ต่อแล้ว ทีนี้เราก็เดิน2ไป6เตรียมต่อ3ถ้าเขาเดิน31 27หรือ30 25โดน3ทั้งหมดนะครับ ที่ดีที่สุดคือ26 23เสร็จแล้วจะเข้าแต้มนิยม วนมาเข้าแต้มนิยมจนได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเมื่อกี้นี้แพ้ไป ตานี้น่าจะชนะบ้างแหละเพราะว่าเข้าทางเราแล้วนะครับ เราจำแต้มนี้ได้เยอะนะครับ เว้นแต่คู่แข่งจะปล่อยเวลาหมดตอนนี้กังวลอยู่นะครับตัวนี้ดีที่สุดแต่ว่าก็ต้องโดนอยู่ดี ก็โดนต่ออยู่ดีนะครับเนี่ยโดนต่อฉลับเข้าไป ทีนี้23 19แพ้เร็ว23 18เล่นได้ยาวหน่อย ถ้า23 19เราจะขึ้น1ไป6แพ้เลย ฝั่งโน้นแพ้เลยนะครับ น่าแพ้เร็วนะครับตัวนี้ ถ้า23มา18เล่นได้อีกยาวนะครับ ถ้าตัวนี้แพ้เร็ว ส่วนมากจะขึ้น27 23หลอกให้เราเดิน22 26แต้มนี้นะส่วนมากจะเดิน27 23หลอกให้เราไปเข้าฮอตอ้าวคนนี้ไม่ใช่เว้ย คนนี้มาอีกแนวเลยนะครับ มาอีกแนว ไปนี่ เขาหนีมาเข้าฮอตเอ้ยเชิงดีเว้ย <laughs> เชิงเซเชิงดีไป ไม่ใช่เราเนะเชิงเซนะครับแต่เขาเนะเชิงดี มานี่ ไป กินฟรีเราแน่ๆ คิดว่านะกินหมายเลข22ชัวร์ กินหมายเลข22เสร็จแล้วก็จะวนมากินหมายเลข10ถ้าเป็นผมนะผมจะเข้าฮอตหมายเลข4ก่อนเอ้าเขาเข้าหมายเลข3ถ้าเข้าหมายเลข3เราก็กินด้วยนะครับขอกินด้วยยังไงเราก็กินด้วยอยู่ดีครับ อ๋อเขาจะจับหมายเลข18เลย เขาจะจับหมายเลข18จับกินฟรีเลย นั่นแหละครับจับแล้ว จับนี่ ต่อ เอาละทีนี้เราจะเข้าฮอตเร็วกว่าฝั่งนู้นนะครับ เราเร็วกว่า ตรงหมายเลข20 24ฮอตตัวที่2เราจะเร็วกว่า เบียดกันตรงนี้ <coughs> มาลุ้นกันครับท่านผู้ชมเกมนี้น่าคิดนะครับน่าสนใจด้วยเป็นแต้มที่ไม่ค่อยเห็นนะครับ เหมือนจะเสมอนะแต่ไม่ใช่นะครับผมว่าเราชนะนะ ถ้าเราเข้าฮอตได้2ตัวก็รอค่าฮอตอย่างเดียวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันข้ามเส้นไม่ได้23มา19ไม่ได้ทำให้เสียเปรียบนะครับ นี่แหละครับเสียเปรียบแล้ว ความเสียเปรียบเห็นๆนะครับตอนนี้ เผลอๆจะโดนกินฟรีซะด้วยนะ เอาละครับคู่แข่งมีทางเลือกไม่เยอะนะครับ กะว่าให้เราเข้ากินแต่เราไม่เข้ากินนะครับเราเข้า31 <laughs> เขาคงต้องการเสมอแหละถ้าเราเผลอเข้ากินก็เสมอกันนะครับ เราไม่เข้ากินตำแหน่งนี้แน่ เพราะว่าคุณสามารถเหวี่ยงฮอตได้ไปทั้งซ้ายและขวาได้ <coughs> มานี่ เตรียมค่าฮอตเตรียมค่าฮอต หนียังไงให้พ้นหน้าซุก หาที่ซุก ไล่กินก่อน ไล่กินเฉยๆเนี่ย เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมเสมอกันนะครับคู่นี้ <coughs> มาดูคู่ที่3ครับ มานี่ ขึ้นไป มาตรฐานขี่โกงเมื่อกี้พลาดไปนะครับ <laughs> จากคู่แรกพลาดไป ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ มานี่ ขึ้นมาครับ ฉีกออกไป เผื่อได้แย่สอง ฉีกออกมา มานี่ เข้ากินนี่ มานี่ ขึ้นนี่ โอ้ต่อแล้ว ต่อเละเลยงานนี้ ขึ้นไปนู่น กลัวโดนร่ม <coughs> มานี่ ขึ้นไป มุ่งหวังมาเข้าฮอต หนีก่อน ยังไงเขาก็ได้เข้าอยู่ดีผมว่า ไปครับ มานี่เข้าสองตัว มานี่ จับตัวนี้ครับ ว้าวเตรียมต่อถ้าลงนี่ล่ะ ไม่ได้ ถ้าเดิน30 26ให้กิน แล้วจับ31แล้วกินไปทางโน้น แล้ว กินมานี่เนาะน่าจะได้นะ ไป ต้องหนีนะครับฮอตจะโดนกินอยู่ตอนนี้ หนีไปจับกินด้วย หนีไป ถ้าเราเข้าฮอตได้สองตัวก็พอสู้ได้อยู่ มานี่โอ้จะเอาเสมอจะเอาแพ้ถ้าเราโดนต่อเราแพ้นะ เราต้องไม่โดนต่อนะครับ เราต้องไม่โดนต่อ ถ้าโดนต่อแพ้แน่ <coughs> หนีนะครับเกือบพลาดนะ ดีที่หนีทัน มาต่อคิวกันไว้ตรงนี้ เอาละครับโยกไปนู่น โยกมานี่ มีทีท่าว่าจะเสมอครับ เราก็หวงพื้นที่ตรงนี้อยู่ ไม่ยอมให้เขาเข้าฮอตตัวที่สองแน่นอน เอาแล้วครับ ลงมานี่เหมือนเดิม เขาเดิน20 20 24ไม่ได้นะโดนต่อ2นะครับเดินไม่ได้ ก็เลยต้องโยกฮอตอยู่ตรงนี้ เอาละครับมานี่แหละ <coughs> จับนี่ มานี่ มานี่ครับ หนีไปนี่ อ้าวโดนไหม ไม่โดนไม่โดน ไล่กิน มันครับ ต่างคนต่างห่วงพื้นที่ เอาแล้วครับงานนี้ ไปนี่ ไล่กันยาวๆจับกินเลยเหรอ ถอย อ๋อเสมอไปโอเคครับโอ้ อีกกระดานหนึ่งโหยาวนานมากกระดานนี้ สามเรียงครับเราอยู่ในแนวทางสามเรียงอยู่นะครับ ขึ้นไป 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 ตัด7ด้วย ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่หัวมังกร ขึ้นไป หัวมังกรมังกร ออกมานี่ ไปนี่ <coughs> มานี่ เสียบขึ้นไปไปเข้าฮอตครับ หลุดเป็นทุ่งแท้งานนี้ ถ้าเดิน18 15ก็จะเดิน14 18นั่นแหละครับออกมาทางนี้ ดักทางเราไป เอาละครับเวลาคู่แข่งกำลังจะหมด มานี่ ไปนี่ มานี่ต่อ ลงเข้าฮอต ได้เปรียบครับได้เปรียบเขาจะลงมากินฟรีปล่อยเลย ปล่อยให้กินเลย <coughs> ลงมากินฟรี คนละตัว มานี่ จับกินก่อน มานี่ จับกินนี่ เรียบร้อย